ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่าเอ็มวีมากมาย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตราโฟร์เอสเฮิร์บ
มีให้ดังใจชุมทางฮอตโชว์ โชว์โดนโดนเรื่องเล่าเด็ดเด็ดเพลงเพราะเพราะหนังสั้นหา
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ อยู่กับปิ่นพรชนกนะคะ ดึกๆแบบนี้ไม่เหงาแน่นอนนะคะ เพราะว่าปิ่นเนี่ยพาบุคคลสำคัญนะคะ สุดหล่อของปิ่นนะคะ คุณหมอชอบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
มาให้ความรู้เราในทุกๆคืนเลยนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็อยู่กับน้องชะเอมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ค่
คุณหมอ
ับน้อง
ะ
สวัสดีค่ะ
ชะเอม สวัสดีครับ
วันนี้น้องชะเอมนะคะ บอกว่าพี่ปิ่นขาหนูมีคำถามค่ะคำถามนี้เกี่ยวกับหนู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืมแน่นอน
เหรอ
คำถามมันยังไงคะ
เลย
อะไรครับ
ชะเอม
คือคุณหมอคะแบบรู้สึกเหมือนตัวเองอ่ะปวดท้องเป็นเหมือนโรคกระเพาะแต่ว่ากินข้าวตรงเวลาตลอดเลย
อืม อือหือ
แต่ทีเนี้ยเหมือนเครียดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม
ต้องมาถามคุณหมอว่าแบบเออมันเกี่ยวกัน
มา
แล้วน้องดูเครียดจริงด้วย
ไหม
เอาไงดีคุณหมอ
<laughs> คือหลักๆเลยอันเนี้ยต้องถามก่อนว่าไปตรวจหรือยัง
เคยตรวจแล้วค่ะเคยคุณหมอเคยให้ยาเกี่ยวกับมีเรื่องกระเพาะแล้วก็เกือบเกือบเป็นกรดไหลย้อนอะไรประมาณเนี้ยเออใช
อืม เกือบเกือบเป็นกรดไหลย้อนแสดงว่าทุก่อย่างอนุมานหรือมโนมโนทั้งหมดเลย
เป็นการคิดไป
อืมเป็นการ
ยังไม่ได้เป็นการ
เองอย่างเงี้ยเห
ใช
คิดว่า
รอคะ
่
ใช่ถูกต้องครับผม เพราะว่าอันที่หนึ่งก็คือหลักๆเลยนะเท่าฟังโดยทั่วๆไปเลยก็คือปวดท้อง
อืม
อืม
ต้องไหม
ใช่ค่ะ
มีอาการปวดท้องมีอาการอะไรอีกไหม
มีปวดท้องแล้วก็น้ำย่อยอะค่ะมันจะชอบตีขึ้นมาเวลาที่แบบว่า
อืม อ่าน้ำย่อยตีขึ้นมา
อืมเวลา
รู้สึกว่ามีน้ำย่อยตีขึ้นมา
ใช่ค่ะบ่อยครั้งมาก
อ่าโอเคบ่อยครั้งมีแสบไหม
มีค่ะแสบร้อน
มีแสบร้อนกลางอกอ่ะโอเคอันนี้ก็บ่งบอกได้เป็นลักษณะของที่จะพูดนี่เอ่อจะพูดเป็นตีความก็คือพวกกรดไหลย้อนทั้งหลาย
ค่ะ
หรือว่าเป็นโรคกระเพาะแล้วก็มีกรดไหลย้อนขึ้นมาทีเนี้ยเขาก็ต้องไปสืบหมอก็ต้องไปสืบเนาะว่าเหตุแห่งกรดไหลย้อนเนี่ยมันเกิดจากพฤติกรรมหรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่ก็จะมาจากพฤติกรรมเป็นส่วนใหญ่
อืม ค่ะ
ใช่ไหมนี้ตะกี้น้องชะเอมบอกว่าไม่ได้กินอาหารตรงเวลา
อ๋อจริงๆเราทานแบบว่าแล้วแต่วันเวลาทำงานอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ตรงเวลาขนาดนั้นเออใช่
แล้วแต่วัน อ้าวแสดงว่ากินอาหารไม่ตรงเวลาอันนี้หนึ่งกินมื้อสุดท้าย
ตอนดึก
ตอนดึกอ่าเนี่ยก็จะตอนเสร็จ
ตอนเสร็จงาน
อื
งาน
ม
อู้แต่กินดึกแล้วยังโหหุ่นดีขนาดนี้
อุ้ยคุณหมอ
ยอมรับเลยนะเนี่ย
ปากหวานมาก
ตั้งแต่น้องชะเอมมานั่งตรงเนี้ยก็คือชมไม่หยุดเลย
อืม พี่ปิ่นก็สวย
โอ้ นะเอารู้สึกจะเกิดสงครามกันตรงนี้แล้วนะครับเนี่ย
ไม่เรารักกันแล้วก็
โอเค
จริง
เลยเที่ยวไปรีเสิร์ชหาคำถามมาให้มาเป็นภาระของคุณหมอ
อ่า
ใช่ค่ะ
วันนี้เช่นการปวดท้องของน้อง
โอเค วันนี้ต้องต้องให้พิธีกรแขกรับเชิญต้องคือก็เลยต้องชม
อืม
ได้
น้องเขานิดนึงน้องปิ่นไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมอ่าเพราะว่าเทปที่แล้วไงเทปก่อนหน้านี้ชมเยอะแล้วอันนี้เลยต้องเปลี่ยนแบ่งกัน
คุณหมอชมเยอะแล้ว แบ่งๆกัน เนี่ย
ขอบคุณ
นะครับ
ดูสิเป็นคนที่มีความรู้นะคะแล้วก็เป็นคนที่เห็นใจคนอีกต่างหากนะคะ
ค่ะ สวยสวยทั้งภายในและภายนอก
อุ้ยสวยทั้งภายในและภายนอก
หล่อทั้งภายในทั้งภายนอก
อ๋อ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 
นะคะ นอกจากหล่อแล้วยังมีความรู้ด้วยอย่างเช่นวันนี้น้องบอ
อ่า
อืม
น้องบอกว่าปวดท้องใช่ไหมนี่
กว่าน้องเนี่ยปวดท้อง
ใช่ค่ะ
พฤติกรรมมาแล้วปวดท้องเนื่องจาก
แน่นอกอีกคุณหมอ
อืมแสบ
แน่นอกแสบ
เป็นเยอะด้วย
ท้อง
ท้องอ่าแน่นอกแสบท้อ่งเหตุเพราะกินอาหารไม่ตรงเวลา
อ่ะใช
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่จะสามารถทำให้เกิดกลุ่มอาการพวกนี้ได้
ค่ะ
เนาะทีเนี้ยอาหารที่กินน้องกินอาหารประเภทไหนอ่ะ
อ่ะมันก็มีของทอดบ้าง
มีของทอดบ้างนี่โอ้โหแสดงว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นปัจจัย
ใช่
ค่ะ
ปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดเลยนะ
แล้วก็เป็นคนกินสุดไงเค็มสุดเผ็ดสุด
เป็นมูลเหตุ โอ้
ใช่
แน่นอน
เนี่ยอันเนี้ยน่าเป็นห่วงนะ
ไหม ค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะขออนุญาต
ตอนนี้ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสาม
ใช่
ยังไม่เขาเรียกว่ายังเป็นวัยที่เอ่อร่างกายยังมีเขาเรียกว่ามีการเออไม่ใช่เกราะป้องกันมีความแข็งแรง
เกราะป้องกันเหรอ อ๋อ
ใช่ไหมยังมีความแข็งแรงเพราะว่ายังเป็นช่วงวัยรุ่นตอนกลางใช่ไหมแต่รอเดี๋ยวสี่สิบห้าสิบ
ค่ะ
รู้เรื่อง
เริ่มจะเริ่มรู้เรื่องแล้วเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเริ่มรู้เรื่องแล้วใช่ไหมนะเพราะนั้นไอสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปก็บอกเอ่อถ้าเรากินอาหารเขาเรียกว่าผิดถูกสุขลักษณะมากๆเนาะบางคนเนี่ยจะสำแดงออกช่วงเวลาที่ต่างกัน
นี่ขนาด นี่ก็เริ่มรู้เรื่องแล้วนะคะเนี่ย ค่ะ
แต่เวลาช่วงที่สำแดงออกที่ง่ายที่สุดเลยเนี่ยนะมันจะมาตอนที่วัยที่เราจะเริ่มค่อยๆถอยลงถอยลงก็คือร่างกายมันไม่ได้มีการเจริญหรือพัฒนาเติบโตแล้วเพราะฉะนั้นตอนเด็กๆเนี่ยเป็นอะไรที่กินอะไรก็กินเถอะไม่เป็นไรแข็งแรงแป๊บเดียวเดี๋ยวเราหาย
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่พอเริ่มมากๆเสร็จปุ๊บโหเริ่มไม่ค่อยการฟื้นตัวมันช้าลงเราเรียกว่าการฟื้นตัวมันช้าลงเนาะนะครับกรดไหลย้อนมักเป็นในโอ้จริงๆแทบจะทุกเพศทุกวัยส่วนใหญ่ที่พบก็เป็นตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงผู้สูงวัย
ค่ะ
วัยรุ่นนี่ประมาณช่วงไหนคะคุณหมอที่
อืม
วัยรุ่นเนี่ยก็
จะเริ่มมีอาการ
ช่วงนี้
ช่วงเนี้ยยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบต้นๆอ๋อ
สิบแปดสิบตั้งแต่ก็คือช่วงที่เครียดเราเรียกว่าเป็นช่วงที่วัยรุ่นที่มีเวลาเรียนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เวลาเรียนเวลาทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็มีความเครียดมากๆการกินอาหารก็จะไม่ตรงการกินอาหารก็จะไม่ตรงเวลานะครับบางทีอ่านหนังสือดึกกินดึก
อืม
บางทีเอ่อเขาเรียกว่ากินบ่อยเครียดเครียดจัดเวลาเครียดจัดกินเรื่อย
ใช่ เวลาแบบเรียนนิติศาสตร์ไงอ่านหนังสือดึกกินดึกไม่กินก็เครียด
ๆอ๋อ อือฮึ อ่า
กินก็เครียดเหมือนกัน
นะครับ
โอเคเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเจาะกันเลยว่าวิธีการดูแลตัวเองจาก
อ่า อืมการแบบนี้ต้องต้องทำไงก่อน
อาการเหล่านี้ที่น้องเป็นเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะคะช่วงหน้าค่ะช่วงที่แล้วที่เราพูดคุยกันไว้นะคะก็คืออาการของน้องชะเอมนั่นเอง
ครับผมอือฮึ อาการของน้องชะเอม
อืม
ปวดท้อง
ปวดท้อง
อืม
แสบอกบ้าง
แสบอก
ใช
น่อนน้อยกินไม่ตรงมาครบเลยทุกอย่าง
นอนน้อยด้วยไหม
นอนน้อยบ้างค่ะแต่กิน
นอนน้อยบ้างโอ้
น้องต้องอ่านหนังสือ
นี่มันพฤติกรรมวัยรุ่น
ใช่
ครบถ้วนเลย
อ่านะที่
เป็นตัวแทนนะคะเป็นตัวแทนวัยรุ่น
เป็นตัวแทนได้เลย ทีเนี้ย เหตุแห่งที่เรียกว่าอันเนี้ยนะฮะการเจ็บป่วยคือเกิดจากพฤติกรรมซะส่วนใหญ่นะครับพฤติกรรมส่วนใหญ่คือพฤติกรรมหนึ่งคืออาหารที่ทานพฤติกรรมเวลาในการรับประทาน
ค่ะ อืม
นะครับต่อมาก็คือช่วงวัยยังไม่ได้เป็นมูลเหตุเท่าไหร่ช่วงวัยช่วงวัยเนี่ยยังเป็นวัยที่เรียกว่ายังเป็นวัยที่ยังมีการใช้พลังงานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นช่วงวัยนี้อาจจะตัดออกเรื่องหลักๆคือพฤติกรรม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในตัวส่วนของระบบธาตุที่แปรปรวนยังยังอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าธาตุยังไม่ได้เสื่อมหรอก
อืม
ในร่างกายเพราะว่าร่างกายยังอยู่ในช่วงวัยที่กำลังใช้งานได้อยู่นะครับมันก็เหมือนเครื่องจักรที่ทำงานได้อยู่แต่ว่าเราอาจจะเติมน้ำมันผิดไปบ้าง
ค่ะ อืม
มันก็จะเริ่มทำงานมันยังไม่ได้ถึงกับพังนะครับทีเนี้ยโดยหลักๆเลยก็คือเราก็จะต้องไปทำระบบในร่างกายให้มันสามารถจัดการกับระบบที่เราเพี้ยนตรงตรงเนี้ยนะครับให้มันเกิดการกลับมานะครับโดยหลักๆเลยก็คือสิ่งที่กรดมันตีขึ้นหรือกรดมันไหลขึ้นก็คือไฟย่อยมันไม่สามารถย่อยอาหารที่เรารับประทานเข้าไปได้สมบูรณ์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็เช่นเวลาเราน้ำย่อยที่มันออกออกมาแล้วแล้วเราไม่ได้ทานอาหารลงไป
ค่ะ
เนาะมันก็จะเกิดการที่เรียกว่าไม่ย่อยอ่ะ
ค่ะ
ง่ายๆเกิดการไม่ย่อยเกิดขึ้น
อืม
พอเกิดการไม่ย่อยเกิดขึ้นเกิดความหมักหมมหมัก
ในข้างใน
ในข้างในก็เกิดแก๊สเกิดขึ้นเกิดแก๊สก็คือธาตุลมเนาะ
อืม ค่ะ
นะครับมันก็เกิดการเขาเรียกว่าปวดท้องลมมันตีมากๆก็ปวดท้องหรือบางทีกรดมันหลั่งออกมาแล้วเราไม่ได้กินอาหารเข้าไปมันก็ไปย่อยไอตัวกระเพาะของเราก็ทำให้กลายเป็นปวดท้องได้อีกเช่นเดียวกันพวกนี้จะเป็นกลุ่มเขาเรียกว่าพฤติกรรมทั้งหมดน้องปวดท้องเวลาไหนตอนกินอาหารหรือว่าตอนไม่รับประทานอาหารหรืออยู่
อืม ค่ะ อืม ตอนไม่รับประทานอาหารก็จะรู้สึกเหมือนเหมือนที่คุณหมอพูดว่าน้ำย่อยมันแบบ
อืม
กระเพาะมันกัดกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระเพาะอ่าอ่าฮะก็คือปวดท้องตอนที่ไม่ได้ทานอาหารนะครับ
ใช่ แล้วก็ถ้าตอนกินอาหารเสร็จจะเป็นปวดท้องแนวๆเหมือนจุกเสียดอย่างนี้มากกว่าใช
อืดอ่าโอเค่นั้นก็แสดงว่าทีเนี้ยมันก็คือพอคร่าวๆเลยก็คือการย่อยอาหารไม่สมบูรณ์หรือไฟย่อยมันหย่อน
อืม
ต่อประสิทธิภาพนะครับนี้ง่ายๆเลยกลุ่มพวกนี้ก็คือสร้างระบบย่อยให้เขานะหรือถ้าเป็นภาษาทางการแพทย์ก็คือจุดไฟย่อยทำให้ย่อยได้ดีขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับจุดไฟย่อยทีนี้ก็จะมีกลุ่มเขาเรียกว่ายาถ้าเป็นกลุ่มของจุดไฟย่อยโดยโดยทั่วไปเรากินยาไหมหรือว่ากินยาธาตุยาอะไรอยู่แล้วเวลามีอาการ
ค่ะ ปกติจะมีแบบแอร์เอ็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะคลายกรดลดแน่นเฟ้ออ่าฮะ
อ่าโอเคเป็นกลุ่มขับลม อือหือทีนี้เวลานี่นะทีเนี้ยเวลาวิธีกระบวนการดูแลเนาะ
ค่ะ
เราจะต้องกินยากลุ่มที่เรียกว่าจุดไฟย่อยหลังอาหารทันที ในทุกๆมื้อที่เรากินไม่ว่าจะตรงเวลาหรือไม่ตรงเวลา อ่าอันนี้คืออันที่หนึ่ง
อ๋อค่ะ
ค่ะ
นะครับเพื่อสร้างระบบการย่อยให้ ย่อยได้บริบูรณ์ขึ้น
ดีขึ้น
กลุ่มการย่อยกลุ่มไฟเอ่อกลุ่มไฟย่อยที่จะใช้เป็นกลุ่มยาเนาะมันจะอยู่ในกลุ่มยาพื้นฐานคร่าวๆก็คือกลุ่มยาขับลมทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ
เนาะกลุ่มยาขับลมทั้งหลายทีเนี้ยถ้าเป็นกลุ่มโดยเอ่อง่ายๆง่ายๆเลยก็คือกลุ่มที่เรียกว่ายาเป็นกลุ่มยาที่ชื่อว่าประสาทเจตพังคีจะมีอยู่ตามท้องตลาดแต่ว่าน่าจะหายากนะครับอีกอันหนึ่งก็คือที่จะหาได้ก็คือธาตุอบเชย ยาธาตุอบเชยอันนี้ก็จะหาได้เจอ
ธาตุอบเชยอันนี้เคยได้ยิน
อันนี้ก็น่าจะพอเป็นคล้ายๆกลุ่มยาธาตุแต่ถ้า
มันเป็นยังไงอะคะคุณหมอ
เป็นน้ำเหรอคะคุณหมอ
เป็นน้ำเป็นยาน้ำแต่มีรูปแบบยาผงก็มี นะครับในกรณีที่หากลุ่มพวกนี้ไม่ได้ก็ใช้เป็นกลุ่มเขาเรียกว่าเป็นแคปซูลที่เป็นแคปซูลพวกอบเชยแคปซูลได้เหมือนกันนะหรือเป็นพวกพริกไทย
ค่ะ ค่ะ
นะครับพวกนี้ก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของระบบย่อยสร้างระบบย่อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องต้องดูประเภทอีกนะต้องดูอาการอีกนะนะครับเพราะเนี่ยมันเป็นยาที่เป็นยาที่เรียกว่าไม่ใช่ยาตำรับถ้าเป็นยาตำรับจะแนะนำให้กินกลุ่มยาประสาทเจตพังคี
อื
เนาะประสาทเจตพังคีเพราะว่ามันจะมีหลายตัวแต่ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้ทั่วๆไปก็จะเป็นกลุ่มธาตุอบเชยธาตุอบเชยเป็นกลุ่มยาน้ำเนาะก็จะมีกลุ่มพวกกันภูมีอบเชยมีสมุนแว้งนะครับแล้วก็มีพวกกระบูนต่างๆเขาจะมาต้มเป็นยาน้ำแล้วก็บรรจุขวดคล้ายๆกับยาธาตุนึกไม่ออกถ้าอย่างนั้นนึกอ่านึกอะไรไม่ออกเราก็ต้องกินเป็นกลุ่มยาขับลมที่เป็นยาธาตุน้ำแดงน้ำแดงนะไม่ใช่น้ำขาวนะ
ม ค่ะ อืมค่ะ อ๋อ อ้อ ที่มันเป็นสีดำๆอย่างนั้นไหมคะอืม
อ่าใช่ต้องเป็นน้ำแดงนะครับเพราะน้ำแดงก็จะมีกลุ่มที่เรียกว่าเป็นพวกเอ่อลดกรด นะเป็นพวกใบขาบเป็นพวกการพูต่างๆพวกนี้ที่จะช่วยที่จะช่วยขับลมแล้วก็ช่วยย่อยได้ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเรานึกอะไรไม่ออกสิ่งที่เราต้องก็เป็นธาตุน้ำแดงหลังอาหารทันที
อ่าค่ะ อืม
ใช้หลังอาหารทันทีอันที่หนึ่งนะครับเพื่อช่วยเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อย่อยนะครับในกรณีที่เรากินไม่ตรงเวลา
ค่ะ
อืมค่ะ
ทีนี้ตอนดึกๆนะครับสิ่งที่เราจะต้องช่วยเลยก็คือล้างระบบขับถ่าย
ทำยังไงคะคุณหมอ
เพราะ ต้องมีกินยาระบายร่วมด้วย
อืม
เนาะเพราะว่าเวลาที่เราย่อยไม่บริบูรณ์ลำไส้เราจะไม่สะอาด
ค่ะ
ค่ะ
ลำไส้เราไม่สะอาดมันก็จะทำให้การดูดซึมสารอาหารต่างๆของเราเนี่ยดูดซึมได้ไม่ไม่ดีแล้วก็จะเกิดเป็นของเสียแล้วเกิดแก๊สภายใน
ไม่ดี
ลำไส้ทำให้เรารู้สึกอืดเฟ้อ อยู่บ่อยๆ
โอ้
พอเรากินพ่อเราสะสมพวกนี้ไปกินต่อไปกินต่อไปมันก็เลยจะกลายเป็นเขาเรียกว่าอืดสะสมแล้วมันก็จะค่อยๆย้อนและตีขึ้นมากรดต่างๆเพราะฉะนั้น
ใช ค่ะ
เราก็จะต้องมีการลุล้างระบบลำไส้ก็ต้องมีกลุ่มยาระบายอ่อนๆ
หน้าตาแบบนี้สงสัยแล้วใช่ไหมว่าการล้างลำไส้นี่มันทำยังไง
นั่นน่ะสิมัน
ช่วง
ล้าง
ดู
หน้าค่ะ
ลำไส้ ล้างลำไส้
อย่างที่เราคุยกันไว้เทปก่อนๆนะคะ ว่าน้องเนี่ยมีอาการปวดท้อง
ใช่
ปวด
ใช่ค่ะ
ทีนี้อาจจะเกิดจากหลายสาเหตุ
ท้อง
อาจจะเป็น
อืม
อืม
กรดไหลย้อนหรือเปล่า หรือกระเพาะหรือเปล่าทีเนี้ยคุณหมอบอกว่าบางทีอาจจะเกิดจากการที่ลำไส้น้องไม่สะอาด
อืม อืม อ่าลำไส้น้องไม่สะอาดด้วย
อืม
ใช่ แล้วทีเนี้ยวิธีการดูแลลำไส้ล่ะคุณหมอ
อ๋อนะครับ เขากินเรียกง่ายๆว่า เอ่อกินผิดเวลา
อื
พฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ผิดอาหารที่กินกินอาหารเป็นประเภทพวกไขมัน
ม
ใช
เยอะกินอาหารรสจัดมากๆทำให้เอ่อน้ำย่อยหรือระบบน้ำย่อยต่างๆไม่สามารถย่อยอาหารต่างๆเหล่านี้ได้สมบูรณ์เพราะนั้นเมื่ออาหารต่างๆเหล่านี้ย่อยไม่สมบูรณ์ก็เกิดเป็นของเสียค้าง
่ ค่ะ
อยู่ภายในพอมันค้างมากๆมันก็จะเวลา น้ำย่อยออกมามันก็จะเกิดการเขาเรียกว่าตีหรือกดตีขึ้น
อืม อ
นะคืรับเพราะนั้นกระบวนการจัดการมันไม่ใช่แค่ขับลมอย่างเดียวกระบวนการก็ต้องสร้างระบบใหม่ให้ร่างกายก็คือ
ม ค่ะ อืม
ช่วยทำให้ย่อยอาหารต่างๆเหล่านี้ได้ดีขึ้น
ค่ะ
เพราะนั้นกลุ่มยาก็คือต้องเป็นกลุ่มยาช่วยย่อยแต่ช่วยย่อยไม่ใช่ แอร์ เอ็กซ์ อะช่วยย่อยต้องเป็นกลุ่มยาที่ช่วยกระตุ้นการหลั่งของน้ำดีได้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่ม ขับลมได้นะครับช่วยการบีบตัวของลำไส้ได้นะครับถ้าเป็นถ้าเป็นทั่วๆไปถ้ากินได้ถ้าเป็นกลุ่มผู้ใหญ่จะแนะนำให้กินกลุ่มยาหอม
ค่ะ อืม
ค่ะ
เนาะแต่ท่านี้เด็กๆเนี่ยยาก
อ๋อ
คุณหมอแล้วถ้ากินเป็นผลไม้อะไรอย่างนี้ได้ไหมล่ะ
กินผลไม้ยิ่งไม่
อืม
มันช่วยย่อยมันช่วยย่อยได้ไหมผลไม้อ่ะ
ได้เลยสิ อ่าได้ต้องเป็นบางกลุ่มแต่ทีเนี้ยเราจะกินช่วงไหนก็ต้องกินเป็นพวกกลุ่มของสับปะรดนะกลุ่มรสเปรี้ยว
อืม ค่ะ
ต่างๆที่ไปช่วยย่อยต่างๆแต่ย่อยเสร็จปุ๊บ
อืม
ย่อยเสร็จปุ๊บก็จะต้องก็จะต้องช่วยเกี่ยวกับเรื่องของดูมันต้องดูเรื่องระบบอื่นๆร่วมด้วย
ค่ะ
อ่ะประมาณนี้แต่โดยหลักๆก็คือเราช่วยย่อยการที่ใช้ผลไม้เข้าไปรับประทานก็คือเปรียบเสมือนกับการที่เราเพิ่มไฟเบอร์ หรือเพิ่มกลุ่มโปรไบโอติกเข้าไปเพื่อให้จุลินทรีย์ต่างๆในลำไส้มันเกิดการเขาเรียกว่าย่อยย่อยอาหารเสียต่างๆเหล่านี้ได้นะเพราะฉะนั้นกลุ่มต่างๆเนี่ยต้องดูสุขภาวะการการขับถ่ายร่วมด้วย
อืม ค่ะ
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 อ๋อดูสุขภาวะการขับถ่ายร่วมด้วยดูอาการปวดอาการปวดกินอาหารนะครับต้องอืดเฟ้อ
ค่ะ
นะกลุ่มพวกนี้เวลามันสะสมมากๆเนี่ยนะครับลมที่มันอืดเฟ้อมากๆเนี่ยมันจะไปตามกล้ามเนื้ออย่างที่บอกพวกนี้มันเป็นลมในไส้
อืม อืม อ๋อ ไปถึงกล้ามเนื้อเลยเหรอคะ?
ไปกล้ามเนื้อทำให้มีอาการปวดพวกปวดหลังปวดลมในข้อปวดเอวปวดพวกเนี้ยนะครับเป็นกลุ่มที่เรียก
ค่ะ
อืม
ว่าลมมันก็จะเป็นลมพิษตีง่ายๆเพราะว่าไอ้ของเสียมันเกิดแก๊สของเสียในลำไส้เกิดแก๊สแก๊สอันที่หนึ่งมันผลักแล้วมันตีน้ำย่อยขึ้นกลายเป็นกรดไหลย้อนไอ้กลุ่มที่สองก็คือการที่กลุ่มแก๊สนี้มันแผ่ไปตามพวกกล้ามเนื้อทำให้เกิดการกลุ่มกล้ามเนื้อแข็งตัว
ค่ะ อืม อ๋อ
เกิดความเป็นพิษต่อกล้ามเนื้อทำให้เป็นโรคพวกกล้ามเนื้อต่างๆปวด
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อยนะครับปวดเมื่อยต่างๆเป็นโรคปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแล้วก็กลายเป็นโรคปวดพวกปวดกระดูกมันจะค่อยๆไปเป็นทีละ
อืมขยายไปเรื่อย
ขยายวงไปเรื่อย
ๆ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วนี้จากเอวมันก็จะขึ้นไป
อืม
สะบักไปคอไปบ่าแล้วก็กลายเป็นพวกกลุ่มไมเกรนทั้งหลาย
อืม
เพราะฉะนั้นกลุ่มโรคพวกนี้จริงๆมันมีการดำเนินโรคแล้วก็มีการแปรเปลี่ยนไปเป็นหลายๆอาการมากๆเลยเพราะเรามองสภาวะแค่เรื่องของระบบธาตุหรือระบบในร่างกายที่การกินการนอนการขับถ่ายถ้าเกิดกลุ่มธาตุต่างๆเหล่านี้เกิดเสียสมดุลเมื่อไหร่ก็จะเกิดเป็นอาการต่างๆเป็นโรคต่างๆเช่นไมเกรนปวดเอวกรดไหลย้อนโรคกระเพาะประจำเดือนผิดปกติ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ามันจะตามมา
โอ้ส่งผลไปแบบเยอะมากเลยนะคะพี่ปิ่น
ถูกต้องถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของระบบที่เราจะล้างนะครับเราก็ใช้ง่ายๆเลยก็คือสมอสามอย่างตีผลา
อืม
สมอ
สมอสามอย่างสมอไทยสมอเพชรมะขามป้อมน้องก็จะไม่รู้จักอีก
สมองมันเป็นยังไงคะ
สมอมันเป็นยังไงไม่ใช่สมอที่เอาไปทอดเรือไม่ใช่สมอ
ก็จะแข็งนะคะ
อืม
แกะไม่ได้ไม่
ทานไม่ได้
อ่าไม่ใช่สมอก็คือเป็นผลไม้
สามารถรับประทานได้
อ๋อ
อ่าเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณเกี่ยวกับเรื่องของขับระบายได้เนาะเขาเรียกว่าใช้ในการระบายแล้วก็ใช้ในการสมานได้นะครับสมอจะมีความฝาดฝาดเปรี้ยวๆหวานๆ
ค่ะ อืม อ๋อ
นะสมอใช้สมอสามอย่างมีลูกมะขามป้อมสมอไทยแล้วก็สมอเทศ
หายากไหมคะคุณหมอ
อ่า ตอนนี้หาไม่ยากเลยมีผลิตภัณฑ์สมุนไพรมากมายเลย
อืม
สำเร็จรูปด้วยน้อง
สำเร็จรูปด้วย
อืม
เอ็ม
นะครับ
โอ้ยอย่างนี้ง่ายเลย
ง่ายเลยนะครับกินเพื่อล้างระบบลำไส้ถ้าเป็นถ้าเป็นเม็ดก็กินได้แต่ถ้าให้ดีกินเป็นรูปแบบน้ำ
ค่ะ
โอ
เป็นรูปแบบน้ำเนาะมันจะดูดซึมได้ดีใช่
้ มันดูดซึมง่ายกว่าใช่ไหมคะ
แล้วมันมีความเขาเรียกว่าสามารถขับถ่ายระบายได้ดี
อืม
เนาะเพราะฉะนั้นสร้างระบบขับถ่ายก็คือใช้ตีผลาเนี่ยง่ายๆซื้อตีผลามาต้ม
ค่ะ
ค่ะ
ระบบขับถ่ายล้างลำไส้อันที่สองก็คือกินกลุ่มเขาเรียกว่ายาที่ช่วยย่อย แต่เป็นยาช่วยย่อยไม่ใช่แอร์เอ็กเป็นกลุ่มยาธาตุถ้าเป็นธาตุก็คือธาตุน้ำแดงถ้าแนะนำง่ายๆ
อืมอ๋อ อ่าค่ะ หาง่ายอืม
นะครับหาง่ายนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสองรูปแบบที่ใช้ในการกระบวนการรักษาอาการที่เรียกว่ากรดที่มันตีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ระบบการย่อยที่ไม่บริบูรณ์
แล้วคุณหมอว่าอย่าง แล้วอย่างอย่างคุณหมอว่าน้องเนี่ยออกไปทางแนวไหนคะไปทางกรดหรือกระเพาะ จากการที่คุณหมอ
ไม่น่าจะเป็นกระเพาะ
ไม่
ไม่
อืม
น่าจะเป็นกระเพาะ
น่าจะเป็นกระเพาะใช่ครับ
น่าจะเป็นกรดไหลย้อนมากกว่าใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นกระเพาะน่าจะเป็นกลุ่มกรดไหลย้อนมากกลุ่มแบบนี้
อืม
อืมแล้วทีนี้เหมือนน้องอะแอบเปรยๆมาช่วงต้นเลยว่าน้องเคยไปหาหมอแล้วคุณหมอบอกว่าน้องเครียดหรือเปล่า ใช่ไหม
อืม
เครียดเอาเครียดอ่าฮะครับผม
อ่ะทีนี้นะคะปิ่นเชื่อว่าหลายๆคนเป็นอย่างที่เคยได้ยินคุ้นหูก็คือการเครียดลงกระเพาะ
ลงกระเพาะ
ใช
อ่า
ถูกต้องค่รับผม
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดถึง
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็อยากจะมาถามคุณหมออีก
ไขข้อสงสัยไหม
ใช่ว่าแบบว่าไอ้พวกแบบเราเครียดลงกระเพาะเนี่ยมันมันมีหรือเปล่าคะคุณหมอ
ไขข้อสงสัยเนาะ อืม มี มีความเครียดลงกระเพาะเนี่ยความเครียดส่งผลทำให้เกิดกรดแหละพูดง่ายๆนะเพราะฉะนั้นมาอีกแล้วไอ้พวกกรดทั้งหลายเพราะฉะนั้นเวลาเราเครียดมากๆกรดมันก็จะหลั่ง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็จะหลั่งสร้างอะไรต่างๆมามันเครียดมากๆเราก็จะไปกินอาหาร
ใช
เราก็จะไปกินไปกินเนี่ยเป็นเหตุของความความเครียด
่ ค่ะ
เนาะนะครับทีเนี้ยเมื่อมีสภาพความว่าความเครียดทำให้เกิดกลุ่มอาการพวกนี้อย่างที่บอกว่า เอ่อทำให้เรากินอาหารไม่ตรงเวลาบ้างกินอาหารที่ไม่ไม่ได้เลือกอ่ะพูด
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ง่ายๆเนาะเราก็จะกิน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 อย่างเดียว
ค่ะ
พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บมันไม่ได้มีตัวอื่นก็ไปช่วยเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่แนะนำเลยก็คือเวลาเรากินพวกนี้เข้าไปปุ๊บมันจะต้องมีตัวยาที่เรียกว่าตัวยากลุ่มที่เป็นกลุ่มยาช่วยย่อย
จากไหนอะคะคุณหมอเป็นยังไง
นี่ไงอย่างที่ที่ที่อธิบายให้ฟังก็คือเป็นกลุ่มยาธาตุน้ำแดงนี่แหละ
อืม
ค่ะ
นะหรือยาธาตุอบเชยก็ดี
อืม
เพื่อสร้างระบบของการหลั่งของไอตัวน้ำย่อยเนี่ยให้มันให้มันให้มันบริบูรณ์นะครับเพราะความเครียดมันเกิดจากตัวตัวปัจจัยภายนอก
อ๋อค่ะ
ค่ะ
นะความเครียดเกิดจากปัจจัยภายนอกทีนี้ถ้าจะรักษาความเครียดต้องมาคุยกันอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
เนาะเพราะเมื่อเวลาเกิดความเครียด เกิดขึ้นนะครับเวลาเกิดความเครียดแยกคนละโลกแล้วนะ
ค่ะ
อืม
แยกคนละโลกนะพอมีความเครียดมันเกิดการเขาเรียกกดหลั่งต่างๆกินอาหารนู่นนั่นนี่อืดเฟ้อต่างๆเพราะฉะนั้นไอ้กลุ่มนี้รักษาด้วยคุณกินกลุ่มยาช่วยย่อยขับลม
ค่ะ อ๋อ
คุณกินกลุ่มยาถ่ายล้างพวกของของไอ้พวก
ของไม่ดี
ของเสียออกนะครับเป็นตีพาราก็ได้หรือเป็นยาระบายอ่อนๆตัวอะไรก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่อันนี้ก็คือช่วยช่วยรักษาสมดุลระบบย่อย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ความเครียดพอมาดูเรื่องความเครียดความเครียดจะเป็นหนึ่งก็คือเรื่องของปัจจัยภายนอกที่เข้ามาถูกต้องไหมเพราะนั้นเครียดจากการเรียน
อืม โอ้
เครียดจากต้องสอบ
ค่ะ
โอ้โหมาเลย
เครียดจากการอ่านหนังสือใช่ไหมสายวิทยาศาสตร์อ่ะ
เครียดจากการอ่านหนังสือเครียดจากอะไรต่างๆความเครียดความเครียดความเครียดก็เป็นลักษณะที่เรียกว่าไฟชนิดหนึ่งที่เรียกเคยพูดแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็คือไฟระส่ำระสาย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพอมีความเครียดมีไฟระส่ำระสายวิธีการคุมเราเรียกวิธีการคุมไฟ
ค่ะ ค่ะ
การคุมไฟต้องคุมด้วยสองแบบก็คือลดไฟ
อืม
กับคุมลม
ค่ะ
ค่ะ
นะเพราะลมจะกระพือ ลมจะกระพือทำให้เกิดไฟที่ลุกไฟที่มากเราต้องพยายาม
อ๋อ ไฟ
ระงับลม
ดับมันอืม
ดับลงดับด้วยอะไรรู้ไหม ยาอะไรพูดไปแล้ว
ยาเขียว
ยาเขียว
อืม
ยาเขียวคลายเครียดได้นะจะบอกให้นะเพราะฉะนั้นยาเขียว
ไม่ใช่แค่รักษาไข้และอักเสบ
ไม่ใช่ให้รักษาแล้วอักเสบถูกต้องครับผม
ยาสามัญต้องพกติดบ้านไว้อืม
ต้องโตติดไว้เวลามีความเครียดเกิดขึ้นความเครียดความเครียดทั้งหลายมันคือธาตุไฟที่กำเริบกลุ่มยาเขียวอันที่หนึ่งมันเป็นความเย็น
อืม
นะครับรักษาคนละอันกับตัวกรดไหลย้อนนะนั่นต้องแยกกันนะเพราะนั้นเวลามาเจอหมอเนี่ยต้องแยกอาการกลุ่มก่อนว่าหมอจะวางลำดับกลุ่มรักษาอะไรถ้าจะรักษาความเครียดกรดไหลย้อนยังรักษาไม่ได้นะ
ยังไม่ได้เหรอคะคุณหมอ
ยังไม่ได้ มันจะตีกันยามันขัดกันเราไม่สามารถกินยาแบบปัจจุบันได้
อืม เราต้องเลือกใช่ไหมคะว่าจะเอาอะไร
เราจะไม่ครับหมอจะต้องหมอจะต้องวางลำดับการรักษาก่อน
อ่าเหมือนที่คุณหมอเคยบอก
ใช่ว่าหมออาจจะรักษากรดไหลย้อนก่อนแล้วก็ค่อยไป ลดความเครียดลดความระส่ำค่อยให้ยาเขียวค่อยให้ น้ำอะไรต่างๆลดความเครียดต่างๆลงหรือลดไฟต่างๆลงอันนี้มันขึ้นอยู่อันนี้เลยเป็นที่เรียกว่าเป็นศิลปะการมองโลกและการ
ค่ะ
ค่ะ
วางยาของหมอ
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเรายังมีความเครียดอยู่อาการอย่างเงี้ยมันก็ยังคงจะกลับมาอยู่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วอ่ะหลายๆโรคอ่ะมันอยู่ที่การใช้ชีวิตแล้วก็การกินของเราจริงๆนะคุณหมอเนาะ
ใช่ถูกต้อง
เรากินอะไรเข้าไปก็ได้แบบนั้นกินของดีก็ได้ดีกินของไม่ดีก็รับสภาพนะคะ
อืม อันนี้
จริงค่ะ
เราปรับเป็นแล้วนะเวลาเครียดกินอะไร
ได้เลยเดี๋ยว
อ่
กินยาเขียว
ต้องเอา
า
ก่อนหายาเขียว
ได้ต้อง
เดี๋ยวเบรกหน้าจะมาพูดถึงยาลมต่อ
พกติด
ได้เลยค่ะพบกันเบรกหน้าค่ะ
ยาลมยาหอม
อย่างที่คุณหมอพูดไปนะคะแอบตกใจนิดนึงว่าทำไมวนกลับมาที่ยาเขียวอีกแล้วยาเขียวมัน
เออทำไม
อืม
ช่วยแก้เครียดมันเกี่ยวอะไรกันนะคุณหมอ
จริงค่ะ
ไหนไหนบอกว่าแค่แก้อักเสบแก้ไข้แก้อักเสบอาการ
เออ อาการไข้
แล้วทำไมโผล่มาแก้ความเครียดได้อีก
แก้ความเครียดได้เอาเอาอย่างนี้ก่อนเวลาเราเครียดใช่ไหมเวลาเราเครียดปกติเราเวลายาคลายความเครียดหมอจะให้ยาลดคลายกังวลมันคือยานอนหลับใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ใช
เวลาเครียด่มากๆมันก็คือยาลดคลายกังวลแล้วก็นอนหลับ
อืม
ซึ่งยาลดคลายกังวลก็คือไปลดสารสื่อประสาทลงทำให้เรารู้สึกง่วงซึมแล้วก็อยากนอนหลับพักผ่อน
อืม
เพราะนั้นกลไกอย่างที่บอกกลไกของยาไทย มันจะรูปแบบยาเขียวมันสรรพคุณลดไข้
ค่ะ
มันไปลดความร้อนมันไปลดสารสื่อประสาทลงมันไปลดทำให้ความร้อนต่างๆลดลงมันไปลดเมตาบอลิซึมต่างๆในร่างกายลงเพราะนั้นเราจึงใช้ยาเขียวไปใช้ในกระบวนการที่ลดคลายกังวลร่วมด้วย อ่าพอพอนึกภาพออกไหมครับผมพอพอนึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นกลไกมันไม่ใช่กลไกของธาตุไฟเนี่ย
ค่ะ
เราต้องเข้าใจถึงระบบธาตุก่อนแล้วทีนี้ว่าธาตุไฟมันไม่ได้หมายถึงแค่การย่อย
อืม ค่ะ
มันไม่ได้หมายถึงแค่ไข้ มันหมายถึงองค์ประกอบฮอร์โมนทุกอย่างในร่างกายที่มันเกิดความ ความความร้อนเกิดขึ้น
อืม
เกิดความเร่งเกิดขึ้นอะไรต่างๆที่ร่างกายผลิตทำให้เกิดความร้อนเกิดความเร่งเกิดขึ้นมันจะเป็นเมตาบอลิซึมเป็นธาตุไฟทั้งหมดในร่างกายแต่โดยทางการแพทย์แผนไทยเราแบ่งออกเป็นแค่สี่เรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
คือเรื่องของระบบย่อยระบบอุ่นกาย
ค่ะ
ระส่ำระสายแล้วก็ความชราภาพนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มระส่ำระสายจึงเป็นกลุ่มเนี่ยกลุ่มประเภทเนี้ย
อืมอืมค่ะ อื
กลุ่มประเภทเนี้ยความร้อนที่เกิดความระส่ำระสายก็จะเป็นพวกระบบฮอร์โมน
ม ค่ะ
นะระบบฮอร์โมนทั้งหลายระบบความระส่ำระสายปกติจะเป็นพวกระบบฮอร์โมนเพราะฉะนั้นยาที่ไปช่วยที่ลดธาตุไฟทั้งหมดในกลุ่มของสี่ตัวเนี่ยนะครับจริงๆมันก็จะต้องเลือกให้เหมาะสมแต่ละประเภทแต่ละประเภทออกไป
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับแต่โดยพื้นฐานก่อนโดยพื้นฐานแบบง่ายๆก่อนเราก็กินยาเขียวนะครับทำไมถึงเป็นยาเขียวเพราะยาเขียวมีสรรพคุณขม
ค่ะ
ขม
อืม
และเย็น
ค่ะ
นะขมและเย็นความขมทำให้เกิดความสงบขึ้นความเย็นเกิดทำให้ความเอ่อความร้อนมันผ่อนคลายลง
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความเครียดมันคือความร้อน
อืม
อืม
เวลาเราเครียดมากๆโอ้ร้อนร้อนมากเลยนะครับเครียดมากๆเครียดมากเราก็จะร้อนในไปในตัวหรือกระหายเพราะฉะนั้นเวลาเราเครียดมากๆจึงเป็นเหตุที่เราจะต้องไปหาของหวานๆกิน
ค่ะ
อื
ต้องไปกินเอ่อน้ำตาล
ม
ค่ะ
เพราะสมองเรามันขาดสมองเรามันต้องการน้ำตาลเกิดขึ้นเวลาเครียด
คุณหมอถ้าเราเครียดปุ๊บ
อืม
ปวดหัวมากเป็นไมเกรนแน่ๆยาเขียวได้ไหมคะ
จะเขียวใช่ครับผม
จบ
อืม
จะเขียวก่อน
กิน
ยาเขียว
ครับ
ตอนที่แบบมีอาการใช่ไหมคะ
คือ ครอบคลุม
ถูกต้องครับผม
มีอาการแล้วก็ทานได้เลย
เราเริ่มเราเริ่มทานได้เลยถูกต้องครับ
แล้ววิธีการรับประทานแตกต่างจากการเวลาเราไม่เป็นไข้หรืออักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อ่าฮะครับผม
กับการเป็นเครียดเนี่ยรับประทานเหมือนกันไหมวิธีการรับประทาน
วิธีการรับประทานถ้าเราต้องดูดูอาการก่อนว่าอาการอาการมีรูปแบบแบบไหนถ้าเป็นช่วงมันแล้วแต่ช่วงเนาะถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นมากเวลาเราจะรักษาระยะยาวหรือเราจะต้องการลดความเครียดช่วงระยะระยะยาวหรือระยะสั้น
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่ถ้าความเครียดทำให้นอนไม่หลับเราก็กินก่อนนอน
อือฮึ ค่ะ
เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราเครียดระหว่างวันเราไม่รู้หรอกเราเครียดระหว่างเราเราก็จะสามารถกินได้เช้าก็กินคล้ายๆกับตัวของเวลาที่เราที่เราจะลดความร้อนใน
ค่ะ
ก็คือใช้ประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็หยุด
แล้วปริมาณเหรอคะคุณหมอถ้าสมมติว่าเป็นผงอย่างเงี้ยเอาง่ายๆเลยชาวบ้านชาวบ้านตวงอย่างเงี้ยเป็นช้อน
อ๋อ
ก็ช้อนชา
ประมาณช้อนชา
หนึ่งช้อนชา
อ๋อ
หนึ่งช้อนชาหนึ่งช้อนชา
ละลายแต่ต้องละลายในน้ำดอกไม้นะ
แล้วท่านอ่าถ้าสมมติว่าหนูละลายในน้ำน้ำอุ่นน้ำเปล่าปกติอ่ะมันจะให้
น้ำดอกไม้ สรรพคุณมันก็สรรพคุณต่างกันครับเพราะกลิ่นมันไม่เหมือนการกินในน้ำดอกไม้เปรียบเสมือนกับเราได้ความหอม
สรรพคุณที่ต่างกันเลยไหมคะ ค่ะ
อืม
ถ้าหาน้ำดอกไม้ไม่เจอประยุกต์หน่อยน้ำใบเตยก็ได้เอา
โอ้ง่ายขึ้น
อ่าอันนี้ไม่ยากเท่าไหร่
ยาเขียวกินกับน้ำใบเตยอร่อยดีนะ ดูน่าจะอร่อยด้วยซ้ำ
อืม อร่อยคุณหมอ
เวลา
เป็นยังไงของหนู
แต่พวกหนูละสิเดี๋ยวต้องลองเอาไว้เป็นไข้เมื่อไหร่ต้องลองเลยยาเขียว
อ่ากินยาเขียวสามเม็ดเกี่ยวกับน้ำใบเตยต้มน้ำใบเตย
<laughs> อืม
ค่ะ
รับประทานอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นกลุ่มเอ่อที่เรียกว่าเกิดความความระส่ำระสายเกิดความเครียดต่างๆเนี่ยเราจะให้เอ่อ
ค่ะ
กลิ่นเป็นองค์ประกอบที่เป็นหลักเพราะกลิ่น
อืม
กลิ่นที่หอมเย็นนะ
อืม
กลิ่นที่หอมเย็นมันจะลดความเครียดได้
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเครียดมากๆโอ้โหยาดม
โล่
เครียดไหม
ชื่นใจ
ง
โล่อ่าเพราะฉะนั้น
โล่งชื่นใจเลย
ต้องพกติดไว้
หอมเย็นหอมเย็นชื่นใจบำรุงดวงจิตเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
เมื่อเรามีความเครียดเกิดขึ้นเราก็ใช้ความหอมเย็นพวกนี้แหละนะเพราะฉะนั้นยาเขียวก็เป็นอย่าเรียกว่ายาครอบจักรวาลเลยมันคือยาลดธาตุไฟอะเอา
ค่ะ
อืม
อย่ามันไม่ใช่แก้ไข้อย่างเดียวนะครับนะครับถ้าเป็นไม่ใช่เป็นยาเขียวบอกใช้ยาอุทัยได้ไหมหรือน้ำอุทัยได้ไหมได้เช่นเดียวกัน
อ๋
ค่ะ
เพราะสมัยนั้นเวลาสมัยโบราณเนาะไม่รู้ทันหรือเปล่าเวลากินก๋วยเตี๋ยวอ่ะจะต้อง
อ เหยาะเหรอคะ
มีน้ำอุทัยแล้วก็จะต้องใส่กระติก
อ๋อใส่ในน้ำเปล่า
แล้วก็จะต้องเป็นน้ำแข็งก้อน
หนูไม่ทัน
อืมใส่ในขัน
ในขัน
ทำไมน้องรู้ล่ะน้องทันเหรอหนูทันแต่น้ำชาอันนั้นอะ
เย็น
ทำไมน้องรู้คุณแม่อีกแล
คุณแม่คุณแม่เลย
อ่ะคุณแม่อีกแล้วเห็นไหมอันนี้ปลูกฝังมาดีนะครับผมแต่ว่าแม่พาไปกินก๋วยเตี๋ยวบ่อย
้วเห็นไหม อ่าแต่จริงๆคุณแม่ปลูกฝังดีจริงๆเพราะว่าน้องแอบแอบรู้หลายๆอย่างมากกว่าหนูนะเรื่องแบบว่าเอ่อ
อ่า ไม่เป็นไรวันนี้ก็จริงๆรายการนี้ดีเนาะก็ถือได้ได้มีการแลกเปลี่ยนแล้วย้อนย้อนกลับไปถึงภูมิปัญญาโบราณ
สมุนไพร กระปี้กระเป๋าไหมล่ะสดชื่นหรือเปล่า
สดชื่นมากเลยน่า
พวกเรายังอยู่กับคุณหมออีกนานนะคะวันนี้ก็ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
คุณหมอมากๆเลยที่ให้ความ
ครับผม
ขอบคุณนะค
รู้กับท่านผู้
ขอบคุณคร
ะ
ชมนะคะแล้วก็ให้ความรู้กับน้องด้วยเพราะว่าเป็นเรื่องของน้องแบบ
ับ
จริงค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเป็นอาการ
โอ้โห
ได้รับความ
เนาะ
ของน้องเลย
รู้ไปเยอะมาก
เนาะ
ค่ะหลังจากนี้ก็น้องก็ดูแลตัวเองที่คุณหมอบอกนะคะ
ได้ค่ะ
อ่าดูแลตัวเอง
ส่วนใครที่เป็นเอ่อกรดไหลย้อนกระเพาะนะคะก็สามารถรักษาได้ตามที่คุณหมอบอกเลยนะคะ
อ่าอ่าครับผมเบื้องต้นนะ
เบื้องต้นนะคะแล้วก็อย่าลืมนะว่าพอปวดกระเพาะแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่กระเพาะก็ได้ให้ตรวจสอบตัวเองให้ดีเช็คตัวเองให้ดีใช่ค่ะ
เบื้องต้น แล้วเป็นอะไรใช่ถ้าเป็นกระเพาะไปตรวจแล้วส่องกล้องพบเจอว่าเป็นแผลในกระเพาะนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อืมก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่อง
อืม
ใช่อ่าค่อยมาว่าใช่ครับ
ใหญ่เลยทีนี้ นะคะสุดท้ายแล้วก็คือต้องดูแลตัวเองกันนะคะทุกคนเกิดอะไรขึ้นนิดๆหน่อยๆก็รีบเช็คตัวเองแล้วก็รีบไปหาหมอดูแลตัวเองด้วยนะคะวันนี้นะคะ
ครับผม
มีของมาว่าให้คุณหมออีกแล้วทุกอาทิตย์เลยคุณหมอชอบใช่ไหมดื่มอร่อยมากเลยนะคะน้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามิน
<laughs> ครับผมชอบมากครับอันนั้นนะวันนี้ครับดีมาก
and มิเนอรัลวอเตอร์ค่ะ
ขอบคุณครับดีมากครับผม
แล้วก็นี่เลยนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระชายพาสตาเทพทองค่ะใครที่อยากได้นะคะอย่าลืมนะคะคุณนกเขาบอกว่าไม่วางขายแน่นอนนะคะอยากได้ให้ทักมานะคะที่รายการชุมทางฮอตโชว์นะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ทางฮอตโชว์